สวัสดีครับ ครับ วันนี้พาน้องรุดออกมาเดินเล่นข้างนอกครับ ตอนนี้ 8:30 น.ครับ อากาศตอนนี้ก็อากาศดีค่ะ ประมาณ 61 องศาฟาเรนไฮต์แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น เซลเซียสเนี่ยจะกี่องศานะคะ แต่ก็เย็นอยู่ค่ะ แล้วก็มีลม แล้วก็แดดอ่อนๆ ก็เลยพาน้องรุดออกมาเดินเล่นครับ <laughs> แล้วก็ มีภาพบรรยากาศในตัว downtown ของเมือง lapaz ใน Mexico นะคะว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่อยู่ในสถานการณ์โควิดใน ช่วงกักตัวนะคะ ช่วงเดือนที่2นะคะ นี่เป็นรถบัสนะคะ รถประจำทาง สีเหมือนรถโรงเรียน ของที่อเมริกาเลย ก็ยังมีผู้คนเดินบ้างนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ ปิดไปซะทุกอย่าง ผู้คนก็จะสวมหน้ากากเดินนะคะ แต่บางท่านก็ไม่ได้สวมก็มีค่ะ เขาก็ไม่ได้แบบเคร่งครัดว่า ไม่สวมแล้วจะโดนปรับ แต่เราก็ ต้องเตรียมตัวเองไว้ด้วย เพราะว่า เราก็อาจจะใส่ไว้ ที่คาดหัวไว้ก่อนนะคะ มันก็เหมือนกับเขาเรียกว่า be respect อะค่ะ ให้ความเคารพกับในส่วนของสังคม ถ้าเขาทำอะไรเราก็ทำตาม แต่บางทีมันอาจจะแบบเราไม่ ชอบสวมหน้ากาก เราก็คาดเอาไว้ก่อน แต่พออยู่ในส่วน ที่ต้องใกล้ชิดหรือว่าผ่านคนเยอะๆเราก็ สวมหน้ากาก อันนี้ร้านขายยาก็ยังเปิด ปกตินะคะ แต่ว่า เขาก็จะมี social distance เหมือนกันนะคะ เว้นระยะห่างในการที่จะเข้าคิว แล้วก็ กั้น ระหว่างเภสัชกรแล้วก็ ผู้ที่มาซื้อยา เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นร้านขายไอติมนะคะ ขายของขบเคี้ยวแล้วก็เครื่องดื่ม ก็ยังเปิดอยู่ ร้านยาค่ะ สังเกตได้ว่า ตรงนี้นะคะ จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะ ร้านขายเสื้อผ้า จะปิดทำการเลยนะคะ ปิดทำการในช่วงระหว่างที่เขาประกาศ ให้การให้ กักตัวอยู่บ้าน เพราะว่าที่สังเกตดูก็คือว่าของใช้ฟุ่มเฟือยที่ไม่ได้จำเป็น นะคะ พวกเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับกิฟต์ช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านค้าก็จะปิดหมดเลย ก็จะเหลือแค่เฉพาะร้านที่เป็น ร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทร้านยา แล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะคะ ที่จะเปิดให้บริการแล้วก็ก่อนที่จะ เข้าไปในห้างนะคะ เข้าไปในห้างที่เราจะไปจ่ายไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่จะจ่าย จับจ่ายซื้อของเนี่ยค่ะ ก็จะ ให้เรา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนดูสิคะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศนะคะ ก็คือค่อนข้างจะเงียบเหงา แต่เขาอนุญาตให้ สามารถที่จะออกมาเดินหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าปั่นจักรยานได้อยู่นะคะ แต่ห้ามทำการ ชุมนุมคนหรือว่าหยุดอยู่กับที่แล้วก็เหมือนนั่งเล่นชิลๆอะไรเงี้ยก็ไม่อนุญาต ก็อนุญาตเหมือนกับว่าเดินเล่นเพราะว่าเป็นการออกกำลังกาย ในลักษณะอย่างนี้มากกว่าที่อนุญาตให้ออกมาได้ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ